สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับเนาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับผมนะเล่ม สอง นะอยู่กันที่แบบฝึกหัดท้ายบทครับ ของบทที่ หนึ่ง นะครับผมเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ ข้อ หนึ่ง นะ มาเริ่มเลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะเฉลย สอง ข้อใหญ่แล้วกันข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง ใหญ่นะครับเนาะ อ่านะครับเขาบอกว่าข้อ หนึ่ง ครับถ้าบอกว่า e นะครับเป็นเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับ x กำลังสองต้องน้อยกว่า ยี่สิบห้า และกำหนดให้ r เป็นคู่อันดับเหล่านี้ครับ จงหาว่า r มีความสัมพันธ์บนเซต e หรือไม่ นั้นแสดงว่าการที่หาว่า r มีความสัมพันธ์ในเซต e หรือไม่ เราต้องหา e ก่อน x ที่เป็นไปได้มันคืออะไรบ้าง x ที่มันสอดคล้องอะครับ x เป็นจำนวนนับ แสดงว่า x ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ x ที่มันกำลังสองและน้อยกว่า ยี่สิบห้า มันมีเลขอะไรบ้าง โอเคไหมนั้นแสดงว่าตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะได้ครับ จะได้ e เนี่ยเซต e ที่ประกอบไปด้วยตัวเลขอะไรบ้างที่มันสอดคล้องตามเงื่อนไขนี้ x เป็นหนึ่งได้ x เป็นสองได้ x เป็นสามได้ x เป็นสี่ได้ x เป็นห้าได้ไหม x เป็นห้าไม่ได้ครับ ก็หมดละนั้นแสดงว่าเซต e เราได้เป็นแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ โอเคไหม นี่ได้แค่นี้ แล้วทีนี้จงพิจารณาว่า R เป็นความสัมพันธ์บนเซต E ไหม ความสัมพันธ์บนเซต E ก็คือมันเกิดจาก A E คูณ E ครับ โอเคไหม เกิดจาก E คูณ E E คูณ E ก็คือผลคูณคาร์เทเชียนของ E คูณ E ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด สิบหก ตัว เราลองสังเกตครับ สี่ สอง เกิดขึ้นได้ไหมได้ครับ สาม หนึ่ง เกิดขึ้นได้ครับ สอง สาม เกิดขึ้นได้ครับ แต่ตัวนี้ครับนี่ ห้า สี่เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะ ห้า สี่ ห้า ไม่มีอยู่ใน E ครับ R ไม่เป็นความสัมพันธ์บนเซต E นะครับ จากนะครับ จากคู่อันดับอะไรครับ คู่อันดับ ห้า สี่ เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นสมาชิกของ R ครับ แต่คู่อันดับ ห้า สี่ เนี่ยไม่เป็นสมาชิกบน E ครับ บนเซต E คูณ E เนี่ยเนี่ยไม่เป็นครับ โอเคไหม พอไม่เป็นปุ๊บสรุปได้เลยครับผม ดังนั้นครับ ดังนั้น R ไม่เป็นความสัมพันธ์ครับ บน บนเซต E ครับ อันนี้ นี่แค่นี้เอง โอเคไหม ไปต่อครับ ข้อสองครับ ข้อสองเป็นการหาโดเมนและเลนส์นะครับ หาเร็วๆเลยเนาะ โอเคไหมครับ โดเมนก็คือตัว D ครับ โดเมนของตัวนี้ก็คือ โดเมนค่า x x เป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม x อะ x เป็นอะไรไปบ้าง x เป็นลบไม่ได้นะ มัน x เป็นลบมัน y จะไม่มีค่าครับ x เป็นตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไป range ของมันครับก็คือจำนวนจริงครับก็คือ r เป็นอะไรก็ได้ครับ y ตัวนี้ครับข้อสองครับโดเมนของตัวนี้ครับ x x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นอะไรก็ได้ครับ โอเคไหมส่วน y y ก็เป็นอะไรก็ได้เหมือนกันกำลังสามนะครับเป็นจำนวนจริง ตัวนี้ครับโดเมนของกราฟนี้ครับ x เป็นอะไรบ้าง x ต้องเป็นตั้งแต่ศูนย์ถึงตี้ x ติดลบไม่ได้ครับ โอเคไหม x ติดลบไม่ได้แสดงว่าใน x ต้องเป็นบวกการที่มันเป็นบวกแต่ว่า range ของมันมันเป็นได้ตั้งแต่ลบตี้ ถึงปิดศูนย์นะครับ มันเป็นบวกแน่นอนก้อนนี้แต่มันมีลบอยู่ข้างหน้านั้นแสดงว่าค่า y ที่ออกมาได้มันต้องเป็นลบเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับ โดเมนของ r ครับ x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นอะไรก็ได้ครับตัวนี้ เพราะว่ากำลังสองมันก็จะหาย แต่ range นะครับ range อะไรกำลังสองมันจะเป็นได้ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงที่ มันจะต้องเป็นบวกเสมอครับ โอเคป่ะ ตัวนี้ครับโดเมนของข้อห้าครับ x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นอะไรก็ได้เพราะมันกำลังสองอยู่เห็นไหมเป็นบวกเป็นลบเป็นอะไรก็ได้นะแสดงว่า x ก็ได้เป็นโดเมนก็เป็นจำนวนจริง โอเคป่ะ ดูดีๆนะ การเป็นจำนวนจริงไม่ได้ขอโทษถ้ามันเป็นจำนวนจริงปุ๊บสมมุติมันเป็นศูนย์เนี่ยมันติดลบหนึ่งครับ ก็เนี่ยห้ามเป็นลบ นั้นแสดงว่า x เนี่ย ตัวนี้ต้องเปิดแบบนี้ครับ x ต้องเปิดลบตี้ครับ แต่ต้องน้อยกว่าหนึ่งลบหนึ่งแบบนี้ ยูเนียนกับเป็นตั้งแต่หนึ่งไปถึงตี้แบบนี้ ในนี้ถึงจะไม่ติดลบครับ โอเคปะถ้ามันเป็นหนึ่ง ศูนย์จุดห้าอย่างเงี้ยติดลบแน่นอนไม่ได้ นะครับมันอยู่ช่วงช่วงนี้ครับลบหนึ่งถึงหนึ่ง range ครับ y ค่า y ค่า y เป็นอะไรได้บ้างค่า y ก็ตั้งแต่ปิดอะไรปิดศูนย์ไปถึงตี้ครับ เพราะอยู่ในรูทเป็นบวกเสมออยู่แล้วนะครับ ไปต่อข้อหกครับ โอเคไหมครับข้อหก ข้อหก x อยู่ข้างล่าง เป็นลบได้เป็นบวกได้เป็นอะไรก็ได้ ค่า x เป็นอะไรก็ได้ โอเคป่ะ เป็น r แต่เรื่องตัวส่วนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นั้นแสดง x ต้องลบเซตของหนึ่งออกไป แค่นั้น x เป็นอะไรก็ได้แต่ x ห้ามเป็นหนึ่งพอ x เป็นหนึ่งปุ๊บตัวส่วนมันจะติดเป็นศูนย์เรื่องเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ครับ ค่า y range range เป็นอะไรได้บ้าง range เป็นตั้งแต่ศูนย์ถึงอะไรครับ ศูนย์ถึงตี้ไม่มีทางติดลบเด็ดขาดเพราะอยู่ในค่าสมบูรณ์ เป็นบวกเสมอนะครับโอเคไหม เป็นศูนย์ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ ไปดูข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ด x มีอยู่บนอยู่ล่างครับเห็นปะ ข้อเจ็ด x มีอยู่บนอยู่ล่างโฟกัสที่ตัวล่างก่อน โดเมนของมันครับ เป็น r ครับเป็นอะไรก็ได้ x แต่ว่าตัวส่วนห้ามเท่ากับศูนย์ตัวส่วนห้ามเป็นลบห้า ต้องลบออกไป ค่า y ครับ range ของค่า y เป็นอะไรบ้างครับ range ของค่า y การหา range ของค่า y เนี่ยจะจะดูวุ่นๆนิดนึง มันต้องจัดรูปครับ ตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้เราจัดรูปให้อยู่ในรูป x เท่ากับก่อน อันนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ อ่ะ เราดูนะ ครูย้ายก้อนนี้ขึ้นไป นี่ย้ายขึ้นไป มันก็จะเป็น y คูณกับอะไรครับ x บวกห้าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ คูณมาครับ อันนี้ก็เป็น xy บวก ห้า y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ย้าย x มาฝั่งนี้ แล้วก็ดึง x ออกไป ก็จะเป็น y ลบสาม ฝั่งนี้ก็ลบ ห้า y ย้ายไปครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ ห้า y ส่วนด้วย y ลบสามเห็นไหมนี่ทำไมต้องจัดให้อยู่ในรูปเทอมนี้อ่ะถ้าจัดให้อยู่ในรูปเทอมนี้เราจะรู้เลยว่า y ห้ามเป็นอะไรเห็นไหมอันเนี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีในในนั่นนะครับ เราต้องจัดรูปเองโอเคป่ะถ้ามันอยู่รูปเศษส่วนแบบเนี้ยนั้นแสดงว่า y เนี่ยถ้าเราดูจากอักษรสีแดงที่กูเขียนไปเมื่อกี้ y เนี่ย y มันห้ามเป็นอะไร y มันห้ามเป็นสาม y เป็นสามมันเกิดอะไรขึ้นตัวส่วนเป็นศูนย์มันแสดงว่านี่สำคัญนี่สำคัญอยู่อันนี้ต้องจัดรูปก่อน จัดรูปเพื่อพิจารณาเลนส์ครับนะครับโอเคนะไปดูต่อข้อแปดครับข้อแปดก็เหมือนเดิม x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็นสามกับลบสามไม่ได้ครับใช่ไหม x ต้องน้อยกว่านั้นโอเคไหมนั้นแสดงว่ามันจะเป็นอยู่นี่ครับสามถึงลบสามถึงเปิดสาม x เป็นสี่ไม่ได้เป็นสี่รู้ติดลบนะเนี่ยก็ไม่ได้แล้วเป็นสามก็ไม่ได้เพราะเป็นสามตัวส่วนเป็นศูนย์เนี่ยก็ตัดทิ้งไปมา y บ้าง range บ้าง y ก็เป็นได้ตั้งแต่อะไรตัวนี้นะบอกเลยนะอันนี้เป็นหนึ่งส่วนสามครับแล้วก็ไปจนถึงที่ตัวนี้เป็นหนึ่งส่วนสามได้ไงก็ x เป็น x เป็นอะไร x เป็นศูนย์มันได้รูทเก้ามันได้หนึ่งส่วนสามมันสตาร์ทไปตั้งแต่นี้ถ้านี้เป็นสามอ่ะเกิดอะไรขึ้นถ้านี้เป็นสามเนี่ยดูช่วงนี้เป็นสามมันเหลือมันเหลือศูนย์มันเป็นศูนย์ไม่ได้มันอาจจะเหลือเป็น สองจุดห้า อย่างเงี้ยค่าที่ได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับไปจนถึงที่สตาร์ทที่หนึ่งส่วนสามเป็นต้นไปครับค่า range เนี่ยได้ประมาณนี้ครับเนาะอันนี้โดเมนและ range นะครับพิจารณาจากรูปกราฟนะครับข้อหนึ่งใหญ่กับข้อสองใหญ่เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ